โอเค ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูการ เขียนกราฟนะครับ กราฟเส้นตรงนะครับ เส้นตรง y เท่า x นะครับ y เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ x หรือว่า absolute ของ x นะครับ แล้วก็ตัวอื่น ที่มันจะสัมพันธ์กับ เส้นตรงข้างต้นนะครับ เรามาดูกราฟตัวแรกนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็เรียนมาตั้งแต่ ชั้นม.ต้นนะครับ ตอนนี้เรานี่เป็นเด็กม.ไหนนี่
ม
ม.ปลายม.ไหน
มสี่ค่ะ
ม .4 นะครับม.4 โอเค มาดูกราฟแรกนะครับ กราฟของสมการ y เท่า x นะเครื่องหมายเท่ากับแสดงทางการเท่ากันเนี่ยเราเรียกว่าสมการ มีตัวแปรอยู่กี่ตัวครับ 2 ใช่ไหมครับ คือ y กับ x หรือว่า x กับ y เมื่อเราอ่านตรงนี้มัน อ่านว่าอะไรครับ y
เท่ากับ x
y เท่า x ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับ y เท่า x เช่นก็บอกว่าถ้า x 1 y เท่าไหร่ครับ
1
x 1 y ก็ 1 นะครับ x 0 y x 0 y 0 x 2 y
2
x 100 y
100
100นะตอบได้ทุกคนนะตอบได้ทุกคนเดี๋ยวได้ทุกคนนะครับ เรามีอยู่ กี่500 คนใช่ไหม โอเคนะครับอ่ะอันนี้จะลงจุดเพื่อ ลากกราฟนะครับ แกนนอนคือแกน x นะครับ แกนยืนคือแกน y นะจำง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่าคนเนี่ยคนเกิดมาก็นอนก่อนแล้วค่อยยืนได้นะ นอน x x มาก่อน y นะ x x เป็นแกน x เป็นแกน
นอน
ไม่ตอบ x เป็นแกน นอน y เป็นแกน
ตั้ง
แกนตั้งแกนยืนแกนตั้งนะครับ ที่แกนนอนนะครับ ที่จุดที่ x กับ y ตัดกันนี่ก็คือ x 0 y 0 นะครับ x 0 y 0 นะครับ ตรงนี้ จอปุกเม็ดเดียว โอเค ที่จุดตรงนี้นะครับ x 0 y 0 ตรงนี้ x เป็น 0 ไปขวา x เป็น 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยนะครับ ไปซ้าย x ไปซ้ายเป็นลบ y ขึ้นบนเป็นบวก y ลงข้างล่างเป็นลบ ตรงนี้ x เป็น 0 และตรงนี้ y ก็เป็น 0 มันพิกัดตรงนี้ก็คือพิกัด
0
x 0 y 0 นะครับ ครูลงกับสีเหลืองนะ จุดตรงนี้พิกัดคือ x 0 y
0
0 นะครับ ชอล์กมัน พุกเปื่อยเม็ดเลยนะภาษาบ้านเราเปื่อยเม็ดเลย x 0 y 0 อ่ะต่อไป x 1 y 1 นะครับ x 1 ตรงนี้ y 1 ตรงนี้ก็มาพบกันในระบบพิกัดฉากนะครับนั้นจุดนี้ก็จะเป็นพิกัด 1 1โอ้ว่างอีกเขียนแคป พุกตลอดเลย x 1 y 1 นะครับ ต่อไป x 2 y
สอง
x 2 y 2 นับเป็นแล้ว x 2 y 2 ก็ประมาณ โอเค x 2 y 2 โอเคนะครับ x 3 y
สาม
x 3 y 3นี่ก็เล็งประมาณนี้ คนไม่ช่วย x ลบ1 y x กับ y เท่ากัน x ลบ1 y
ลบหนึ่ง
ลบ1 x ลบ1ตรงนี้ y ลบ1 y ลบ1 y ขึ้นข้างบนก็ลงข้างล่างครับ
ลงข้างล่าง
ลงข้างล่างกัน x ลบ1 y ลบ1อยู่ตรงนี้นะครับ พบกันตรงนี้ x ลบ2 y
ลบสอง
ลบ 2ก็พบกันตรงนี้โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ลากกราฟ ลากกราฟ โอเคนะครับ ผ่านจุดนี้นะผ่านจุดนี้โอเคนะครับ กราฟที่ได้เป็นกราฟของสมการที่มีชื่อว่า อะไรครับ
x เท่ากับ y
y เท่ากับ x นะครับ y เท่ากับ x โอเค ต่อไป มาดู กราฟของสมการ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x นะสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ ค่าสัมบูรณ์เนี่ย มันเป็นเรื่องของระยะทางนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าค่าสัมบูรณ์ของ3จะหมายถึงระยะบนเส้นจำนวน จาก0จนถึง3ครับ1 2 3เนี่ยระยะบนเส้นจำนวนจาก0จนถึง3ก็จะมีระยะเท่ากับ3หน่วยนะครับ เนี่ย ในขณะที่ค่าสัมบูรณ์ของลบ3ค่าสัมบูรณ์ของลบ3มันจะหมายถึง ระยะบนเส้นจำนวนจาก0จนถึงลบ3ไปทางซ้ายครับลบ1ลบ2ลบ3นะครับก็จะมีระยะเท่ากับ3หน่วยเหมือนกัน นะก็จะมีระยะเท่ากับ3หน่วยเหมือนกัน คุณครูมองให้ดูตรงนี้ก็ได้ค่าสัมบูรณ์ของ3หมายถึงระยะจาก0จนถึง3ก็เท่ากับ3หน่วย ค่าสัมบูรณ์ของลบ3ก็จะหมายถึงระยะจาก0จนถึงลบ3ระยะก็จะเท่ากับ3หน่วยเหมือนกันระยะมันจะไม่เป็น ลบใช่ไหมครับระยะทางจะไม่เป็นลบ โอเคนะ เพราะฉะนั้น มาดูกราฟของตัวที่2นะครับ ดูนะ ถ้า x คือ0 x คือ0 y ก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ0นะเมื่อ x เท่ากับ0นะครับ y ก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ0ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของ0เท่ากับ
ศูนย์
0โอเค กราฟก็จะผ่านจุดนี้ครับ ตอนนี้ทำตอนนี้อยู่นะครับ ต่อไปถ้า x คือ1ครับ x คือ 1 ค่าสมบูรณ์ของ 1 ก็จะเท่ากับ 1 เพราะมันหมายถึงระยะทางจาก
หนึ่ง
0 ถึง 1 การค่าสมบูรณ์เนี่ยมันจะได้มาไม่เป็นลบนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ 1 ก็ได้ 1 นั่นหมายความว่าเมื่อแทน x ด้วย 1 ก็จะได้ y 1 เหมือนกัน
หนึ่ง
ก็จะผ่านจุดนี้ครับ ผ่านจุดนี้ ก็จะผ่านจุด 1 1 ตรงนี้ด้วย พอ x เป็น 2 ครับ x เป็น 2 ครับ ได้ y เท่าไหร่ครับ
สอง
y 2 ก็ผ่านจุดนี้ครับ x เป็น 3 y ก็จะเป็น
สาม
3 ก็ผ่านจุดนี้เพราะฉะนั้นสังเกตมันจะผ่านจุดของสมการ y เท่ากับ x คราวนี้มาดูในกรณีที่ x เป็นลบครับ x เป็นลบ ถ้า x คือลบ1ครับ x คือลบ1ตรงนี้ครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ1ก็คือระยะทางจาก0จนถึงลบ1ใช่ไหมครับ เมื่อกี้อธิบายแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็พอเรานำมาใช้เนี่ยเราก็สรุปไปเลยว่าค่าสมบูรณ์ของตัวบวกก็ตอบเป็นบวก ค่าสมบูรณ์ของตัวลบก็ตอบเป็น
ลบ
บวก เฮ้ย ค่าสมบูรณ์ตัวลบก็ตอบเป็นบวกเหมือนกัน
บวก
เราค่าสมบูรณ์เมื่อกี้อธิบายแล้วว่าเป็นเรื่องของอะไรครับ
ระยะทาง
ระยะจาก 0ถึงจุดนั้นๆ โอเค เพราะนั้นเมื่อ x คือลบ1ค่าสมบูรณ์ของลบ1ก็คืออะไรครับ ก็คือ
หนึ่ง
1ใช่ไหมครับ ก็จะได้คู่ดับก็คือ x ลบ1 y 1 x ลบ1อยู่ทางซ้าย
หนึ่ง
x อยู่ทางซ้าย y 1 y ก็ขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นจุดที่กราฟผ่านคือจุดนี้ครับ จุดนี้ นี่คือคู่ดับ1 1ครับ โทษลบ1 1ครับ โอเค ต่อไปถ้า x คือลบ2ครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ2ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2ใช่ไหมครับ
สอง
ได้2ก็จะได้ว่ากราฟผ่านจุดลบ2 2 x ลบ2ตรงนี้นะครับ y 2นี้พบกันระบบพิกัดฉากนะครับ ตรงนี้ลบ2 2ต่อไป x ลบ3 y ก็
สาม
3ใช่ไหมครับ โอเค แค่นี้พอนะครับลบ3 3เราก็จะได้ว่ากราฟของสมการ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยก็จะได้เป็นรูปอย่างนี้ครับ รูปทางขวาครับ รูปทางขวาเนี่ยก็จะไปอย่างนี้ แล้วก็รูปทางซ้าย ทางซ้ายของแกน y นะครับ ก็จะกลายอย่างนี้ครับ ถ้าเรามองเนี่ยกราฟมันจะกลายเป็นลักษณะเหมือนตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ตัว v นะครับกราฟเหมือนตัว v และนี่คือกราฟของสมการ y เท่ากับ y เท่ากับ y เท่ากับอะไรครับ ค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับสำหรับข้อต่อไป เราไปฝึกต่อนะครับครูค่อยอธิบายต่อ แต่ว่าหลักๆก็คือแทนค่า x แล้วก็หาค่า y ก็จะได้จุดที่กราฟผ่าน แล้วเราก็มาลงจุดในระนาบของกราฟ x y แล้วก็ลากเส้น แล้วก็แค่นี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ